ไฮค่ะกระเทยมาค่ะ คลิปนี้เราจะมาเจิมเกม Fight of God นะคะ เป็นเกมที่เอาเทพเจ้ามาต่อสู้กัน <laughs> ตายแล้ว คลิปฉันจะบินไหมเนี่ย ก็คือว่าเกมนี้นะคะ ไม่สามารถหาซื้อใน Steam ได้นะคะ เพราะว่าเขาโดนบล็อกในประเทศเราฉะนั้นถ้าใครอยากจะเล่นก็ต้องไปหาโหลดเถื่อนมาเล่นกันนะคะเหมือนที่ฉันโหลดมานะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ศึกนัดแรกที่ฉันขอเป็น ท่านนี้ค่ะ บอทเป็นท่านนี้ละกัน บุตด้า vs Jesus นะคะ มา กูบินแน่เลยคลิปกู คลิปนี้ มาแล้วค่ะ มันอยู่ไหนเนี่ย ญี่ปุ่นเหรอ เดี๋ยวมาทำอะไรที่ญี่ปุ่นก่อน <laughs> ข้ามทวีปเวอร์ อะไร นี่แน่เหวี่ยงเลย ฝ่ามือ ไอ้ย่าอ๋อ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 โอ๊ยโอ๊ยจีซุสจะทำอย่างนี้จีซุสจีซุสอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ เอาไม้ประแทกฉันเหรอจีซุสฮะอ้าไม่กอดไม่กอดฉันไม่รักเธอออกไปอ่ะ อย่าอย่าอ๋อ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  หมุนตัวโอ๊ยหอยกล้วยหอยกล้วยโอ๊ยอย่ากอดสิทำไมชอบกอดจังเลยมานี่อ้าวอ้าว พลังฝ่ามือ อรหันต์อย่าบังพลังดิ จีสุดลายว่ะ อ๋อ จีสุดอย่าจีสุดอย่าอ้าวทำอะไรขึ้นไปทำไมลงมาลงมาอ้าวอู้จีสุดตบกระเด็นเลยอ๋ออ๋อจีสุดทำอะไรอ๋อเดี๋ยวจะวะอุ้ยอุ้ย พลังฐานกรรมฐานพลังฐานกรรมฐานว้ายฐานกรรมฐานเฮ้ยทำไมจีสุดเลือดเต็มอ่ะ จีสุดกองเหรอฉันทำอะไรทำไมฉันมีวงแหวนรอบตัวก็เลยขึ้นชีวิตฉัน นี่นะหมุนตัวอ้า เธอทำไมจีสุดเลือดเต็มมา อะไรอ่ะไม่แฟร์เลย นี่นะ เอาไปเกียร์ฐานนะก็มาฐานเฮ้ย ฝ่ามือฝ่ามืออ๋อ นี่นะหมุนตัวใส่ นี่นะกันกุ้ยกันกุ้ยกันกุ้ยกิ๊กกิ๊กกุ้ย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 อ๋อกุ้ยก็ไม่มากอดฉันไม่รักเธอ อ๋อ นี่นะ หมุนตัวกันกี้กี้อ้าวมีแสงใส่ฉันด้วยเหรอฮะ โอ้ตายตายตายนี่นะฝ่ามือ พลังฝ่ามือ อรหันต์ อุ้ยเจ็บละสิเจ็บละสิวู้ทำอะไรคะปล่อยแสงเหรอ ฐานก็มาทันเอาไม่โดนหอยนี่เนี่ยฐานก็มาทันเอ้ย อะไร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  เฮ้ยจะไปเลือดเต็มอีกแล้วอะจะไปจีสุดเลือดเต็มอีกแล้วอะขี้โกงอะหอยขี้โกงว่ะมึงขี้โกงอะมานี่เลย ไอ้พลังไอ้ยะไอ้ยะเอาไปเกียร์ไอ้เอาไปเกียร์จับไปกี้กูกี้ สู้จีสุดไม่ได้เลย เสียใจเอาใหม่ไม่ยอมค่ะ อีกรอบ
阿弥陀佛 I'm back for the people.
รอบนี้ไม่ยอมจีสุดแล้วจีสุดขี้โกงจีสุดเพิ่มเลือดได้เหรอจีสุดฮะ นี่ได้ นี่นะ ไอ้ยะอยู่นี่เออไอ อะไรอะไรอะไรมาทำตัวคิโคอาโนเนะเหรอ คิโคอาโนเนะเหรอ นี่แน่ฐานก็มาฐานไอ้ยะฝ่ามืออุ้ยหมุนตัว อ้าไม่กอดสิทำไมชอบกอดจังเลย อ๋ออ๋อ อ๋อ มานี่ออกไป ฝ่ามือฝ่ามือ ฝ่ามือ ฝ่ามืออุ้ยกดพลังมิดกดพลังมิดฝ่ามืออ๋อรหัส โอ้ย บุตรดาไม่ใช่เหรอแกอีกต่อไปจีสุด
Round two.
อีกรอบไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ทำไม อะไรท้าเหรอท้าต่อยเหรอท้าต่อยเหรอฮะเจ้าก้อนไม้มาเควกฉันเหรอฮะนี่เนี่ยลีอาดลีอาดรอบเนี้ยไม่ยอมแล้วนะเฮ้ยโอ้ มานี่ออกไปอ่ะ อู้ อะไรคะอะไรคะไอ้เจ็บ ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ยะโอ้แม่กล้วยแม่กล้วยแม่กล้วยอ่ะ โอ้ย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 ดอกบัวกระเด้งดอกบัวกระเด้งอ้าว บ้านี่นะอ่ะ อ่ะ อ่ะ รัวไม่หยุดเลยนะ พลังฝ่ามือกดผิดไอ้ ฝ่ามือ พลังฝ่ามือ อรหัน ไอ้ดีเดียวขอที่เดียวไอ้ หย่อยเลือดเต็มอีกแล้วอะเพิ่มเลือดทำไมวะ เพิ่มเลือดทำไมวะขี้โกงอะ มันจะไม่มีเพิ่มเลือดบ้างวะโอ๊ย กูตายกูตายกูตาย โกงอะทำไมคุณพี่ทำกับน้องอย่างนี้คะ อย่านะ อย่านะศาสนาสิเกิดมาก่อนเธอนะอย่านะ ตั้ง900 กว่าปีนะอย่านะ อะอะ อะ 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 อะมานี่อุ้ย นี่อะ อ๋อเล่นเกมตั้งรับไม่ไหวแล้วโอ๊ย เอาไปกินเอาไปกิน ฝ่ามืออ๋อ อะไรอะไรมาท้าดวลอะไรฉันจะยืนอยู่ไกลๆฉันจะไม่ประชิดตัวเธอตัวเธอฉันตายยืนปล่อยพลังมืออยู่ไกลๆนี่แหละปล่อยพลังมือว้ายว้ายอย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้อู้ทำอะไรครับคุณพี่ นี่นะ <laughs> ฉันรู้เธอขึ้นไปข้างบน เอาไปไหมเอาฝ่ามือไปกินจะไม่เข้าไปใกล้จะไม่เข้าไปใกล้อย่าเข้ามาบอกว่าอย่าเข้ามาไงพลังฝ่ามือ เอาทหารไม่ตายเว้ยทีเดียว โอ้สักทีนะคะสักที รอบนี้ก็สามารถปราบจีซุสได้แล้วค่ะ โอเคค่ะเอาไว้ไลฟ์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะไม่ใช่ไลฟ์หน้าสิคลิปหน้า นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอให้คลิปฉันไม่บินนะคะ